สวัสดีครับมาพบกับรายการ The Kop Inside นะครับช่องข่าวที่จะมารายงานข่าวลิเวอร์พูลเหมือนใกล้ชิดติดขอบสนามแอนฟิลด์กันเลยทีเดียวนะครับวันนี้ก็มีข่าวอัปเดตเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็มีข่าวเชื่อมโยงกับโจนาธานเดวิดนะครับกองหน้าดาวรุ่งของริวนะครับด้วยการที่จะมีเขาเรียกว่าการจับตามองนะฮะในหลายๆสื่อนะครับแล้วก็มีการเปิดเผยราคาของดีว่าโอริกี้กันด้วยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับซึ่ง การซื้อขายนักเตะลิเวอร์พูลนะครับที่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับก็ อิบราฮิมาโกนาเต้ครับเหมือนเดิมนะครับจากอาร์บีไลป์ซิกเหมือนเดิมก็ไม่มีการขยับขยายอะไรมากนักนะครับซึ่ง ข่าวความเคลื่อนไหวของลิเวอร์พูลในตลาดนักเตะในวันนี้นะก็ อันดับแรกนะสจวตดาวนิงนะครับก็ประกาศแขวนสตั๊ดไปแล้วนะครับในวัยสามสิบเจ็ดปีนะครับก็ เป็นอดีตดาวแข้งของลิเวอร์พูลนะครับที่แขวนสตั๊ดวัยสามสิบปีหลังจากหมดสัญญากับแบล็คเบิร์นโรเวอร์ศึกแห่งแชมเปี้ยนชิพเมื่อมิถุนายนที่ผ่านมาก็ขอให้ใช้ชีวิตหลังจากนี้อย่างมีความสุขนะครับดาวนิ่งก็เคยอยู่หงแดงในฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด และ สองพันสิบสอง และ สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า นะครับและย้ายจากแอสตันวิลล่ามาด้วยมูลค่าราวๆ ยี่สิบ ล้านปอนด์ก่อนถูกปล่อยตัวให้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับเจ้าตัวก็เป็นหนึ่งในขุนขุนพลชุดแชมป์ลีกครับซีซั่น สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง ด้วยนะครับก็ ยังไงก็ตามนะครับเขาก็ยังอยู่ในความทรงจำของพวกเรานะครับชื่อนี้แน่นอนเดอะค็อปไม่มีวันลืมแน่นอนนะครับสำหรับสจวตดาวนิงนะครับก็มากันที่ข่าวต่อไปนะครับหงแดงก็จับตาโจนาธานเดวิสนะครับก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่ามันมีมูลเหตุยังไงกันบ้างนะครับ มารู้จักโจนาธานเดวิดกันหน่อยนะครับคือโจนาธานเดวิดนะครับกองหน้าวัย ยี่สิบเอ็ด ปีทีมชาติแคนาดาสังกัดริวนะครับตกเป็นที่จับตามองของลิเวอร์พูลนะครับหลังซัลโว สิบสาม ประตูพาทีมซิลแชมป์นะครับ ลีกเอิงเมื่อฤดูกาลก่อนนะครับรายงานจากมิลเลอร์นะครับระบุว่าเจ้าหนูรายนี้มีสิทธิ์ที่ย้ายทีม จากต้นสังกัดริวนะครับเพราะว่าประสบปัญหาทางการเงินอยู่พอสมควรนะครับทั้งนี้ เดอะสปอร์ตเน็ตเวิร์กนะครับสื่อในแคนาดาก็ระบุว่าหงแดงได้จับตาพัฒนาการของแข้งรายนี้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับก็คือ โจนาธานเดวิดนะครับถ้าเพื่อนๆได้เข้าไปดูวิดีโอย้อนหลังนะครับจะรู้ว่าจริงๆเขามีส่วนร่วมในการที่ทำให้ริวนั้นคว้าแชมป์ ลีกเอิงจริงๆนะเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสนะที่ไม่แน่ถ้าราคามันสมเหตุสมผลลิเวอร์พูลอาจจะซื้อมาร่วมทัพในซัมเมอร์นี้ก็เป็นได้นะครับ ข่าวต่อไปก็มาส่องความเป็นไปได้นะของมาโกอาเซซิโอก็มีข่าวกับเดอะค็อปของเรามาอย่างยาวนานนะครับจริงๆ แอดมินชอบนะในสไตล์ของอาเซซิโอนะครับซึ่งณตอนนั้นบอกตรงว่าเขามีฟอร์มการเล่นที่ค่อนข้างดีมาตลอดนะครับซึ่งมีช่วงหลังเท่านั้นเองที่เปลี่ยนกุนซือบ่อยขึ้นแล้วก็หน้าที่ของเจ้าตัวนั้นมันอาจจะมาในส่วนของ rotation ซะมากกว่าในเรอัลมาดริดนะครับก็รายงานจากสื่อโกลนะครับจาก ประเทศสเปนนะครับระบุว่า ลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในสโมสรที่ร่วมกับอาร์เซนอลและก็ท็อตแนมฮอสเปอร์และก็แอตเลติโกมาดริดนะครับที่จับตาดูสถานการณ์ของมาโกอาเซซิโอนะครับแข้งตัวรุกวัย ยี่สิบห้า ปีทีมชาติสเปนสังกัดเรอัลมาดริดเช่นกันนะครับอย่างไรก็ตามสื่อดังรายงานว่าหงแดงจำเป็นที่ต้องขายนักเตะบางคนออกจากสังกัดเพื่อระดมทุน เสริมทัพในดีลดังกล่าวนะครับก็ แน่นอนแล้วฮะเรายังไม่ได้ นักเตะที่จะมาเสริมแดนกลางหรือว่ามาคอยเติมเต็มในส่วนของปีกเลยนะครับก็ต้องมารอลุ้นกันว่าจะได้คว้าตัวของมาโกรเซซิโอมาในซัมเมอร์นี้หรือเปล่านะครับซึ่งคู่แข่งนั้นก็ พูดตรงนะว่าซื้อตัวกันอย่างดุเดือดเลยไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอลหรือท็อตแนมฮอตสเปอร์แล้วก็แอตเลติโกมาดริดนะครับก็ต้องมาจับตาดูกันต่อไปนะครับว่าดีลนี้จะเป็นยังไงนะครับ มากันที่ข่าวต่อไปเลยนะครับลิเวอร์พูลตั้งค่าหัวเดวัคโอริกี้นะครับลิเวอร์พูลนะครับต้องการขายดีวัคโอริกี้กองหน้าชาวเบลเยียมวัย ยี่สิบหก ปีออกจากทีมนะครับโดยตั้งค่าหัวของแข้งรายนี้ไว้ ยี่สิบ ล้านปอนด์นะครับหลังเจ้าตัวตกเป็นเป้าเสริมทัพของวูฟแฮมตันแล้วก็นาโปลีนะครับก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าจริงๆแล้วโอริกี้นั้นเขาก็ไม่ได้แสดงออกถึงการอยากย้ายทีมอย่างชัดเจนจากลิเวอร์พูลนะครับแต่ว่าด้วยเหตุผลหลายอย่างนะครับซึ่งเจ้าตัวนั้นก็อาจจะไม่ได้มีปัญหาในถึงจะได้ย้ายตัวหรือจะไม่ได้ย้ายตัวเชื่อว่าโอริกี้นั้นก็ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะครับกับสโมสรนะครับ การย้ายตัวไปมันอาจจะทำให้เขาได้ลงสนามอย่างสม่ำเสมอด้วยซ้ำนะครับมาต่อกันที่ข่าวต่อไปนะครับก็มีสื่อหลายคนแล้วก็อดีตแข้งหงแดงนะครับบอกว่าอยากให้แนทฟิลิปนั้นถูกปล่อยยืมตัวไปก่อนนะครับเกล็นจอห์นสันนะครับอดีตแข้งลิเวอร์พูลก็ออกโรงบอกต้นสังกัดแนะว่า จริงๆแนทฟิลิปนั้น ควรที่จะได้สัญญายืมตัวเพื่อให้ประกันหลังเนี้ยออกไปเก็บประสบการณ์เพิ่มเติมนะครับในการสร้างสรรค์โอกาสนะครับการกลับมาแย่งตัวจริงในทีแอนฟิลด์อีกครั้งในอนาคตจะได้มีความสนุกสนานเพิ่มขึ้นนะครับนี่ก็เป็น ความเห็นส่วนตัวของเกล็นจอห์นสันนะครับสำหรับ การปล่อยตัวแนทฟิลิปเพื่อให้ทีมอื่นนั้นได้ยืมไปเพื่อประสบการณ์ของเจ้าตัวเองนะครับ มาต่อกันที่สองกิโดโรดริเกสนะครับห้องเครื่องเบติสก็เป็นข่าวนะฮะมาอย่างหนาหูเลยนะครับตลอดระยะเวลา หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมาว่า ลิเวอร์พูลนั้นกำลังจับตามองดูกิโดโรดริเกสนะครับ มิดฟิลด์ตัวรับทีมชาติอาร์เจนตินานะครับ จากรายงานนะครับ Sport Witness นะครับเปิดเผยว่ากิโดโรดริเกสนะครับมิดฟิลด์ตัวรับทีมชาติอาร์เจนตินานะครับสังกัดเรอัลเบติสครับวัย ยี่สิบเจ็ด ปีตกเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพของหงส์แดงลิเวอร์พูลไปแล้วนะครับเพื่อเป็นตัวแทนของจีนี่ไวนันดุมสื่อดังกล่าวระบุว่าค่าฉีกสัญญาของโรดริเกสอยู่ราวๆ แปดสิบ ล้านยูโรแต่ทีมของมานูเอล เปกินี่นะครับพร้อมที่พิจารณาข้อเสนอมูลค่า สามสิบ ล้านปอนด์อยู่แล้วนะครับขอแค่ลิเวอร์พูลนั้นยื่นข้อเสนอมูลค่า สามสิบ ล้านยูโรนะครับราวๆ ยี่สิบห้าจุดหกห้า ล้านปอนด์ก็ถ้ายื่นข้อเสนอไปรับรองว่าเปกินี่นั้นพร้อมที่จะรับข้อเสนอของลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนนะครับก็ จบลงไปแล้วนะเพื่อนๆกับการรายงานข่าวลิเวอร์พูลล่าสุดนะครับถ้า มีข่าวใหม่ยังไงเดี๋ยวทางรายการจะรีบนำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมรับทราบกันเลยนะครับสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอสำคัญของลิเวอร์พูลนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ